สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า กินอาหารเช้าพี่น้อง ซื้ออาหารเช้ามาจ้า วันนี้ก็จะอาบน้ำสระผมแต่เช้านะคะ แล้วก็ไดร์ผมให้เรียบร้อยจ้า เป็นตาเบิ่งบ่ล่ะ <laughs> ไดร์ผมไดร์อะไรแล้วมันก็ แต่งตัวแล้วมันก็ดูดีจ้ะพี่น้อง <laughs> เป็นคนขี้เกียจ จริงๆ แล้วเป็นคนขี้เกียจ อยากสวยอยู่นะ <laughs> อยากสวยอยู่แต่ว่าขี้เกียจจ้า โอ้ย กินกาแฟกินอาหารเช้าจากข้าวโอ๊ตเหมือนเดิม คือเก่า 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 ก็กินอันนี้แหละ อันอื่นก็ไม่อยากจะกิน กินนิดๆ หน่อยๆ พี่น้อง ไปซื้ออันแพงกินแล้วกินไม่หมด ผมก็จะมีสามสีนะคะ <laughs> สีขาว สีน้ำตาล สีดำอยู่นี่จ้ะ มันก็จะเป็นด่างๆ นะพี่น้องนะ <laughs> ผมขาว ถ้าเห็นในกล้องอย่างนี้ก็จะดูว่ารู้สึกว่าจะไม่แก่นะ เวลาแต่งตัวแล้วดูถ่ายคลิปเนี่ยจะดูว่าไม่แก่ใช่ไหมล่ะ จะดูเหมือนอายุไม่เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆ แล้วหน้าสดเนี่ยแก่มากเลยจ้า เพราะว่ามี FC นะเขาทัก FC ไปเจอ FC ซื้อกับข้าวไปเจอ FC FC ถาม FC บอกว่า หน้าจริงๆ อ่ะ หน้าจริงๆ อ่ะ ธรรมดามากเลย เขาบอก ถ้าถ่ายคลิปดูในคลิปเนี่ยเขาบอกไม่เหมือนกัน คนละหน้าละตาก็ว่านะ <laughs> ก็บอกเออถ่ายคลิปแล้วแลดูดี คลิปสวยงาม ทำคลิปนะสวยงาม ภาพออกมาสวยงามจ้ะ แต่ว่าดูตัวจริงเนี่ยไม่ได้เรื่องได้ราวเลย ตัวจริงนี่ธรรมดาจ้า เป็นแม่บ้านธรรมดาจ้ะพี่น้อง สมัยสาวๆ มันก็ไม่มี YouTube เนาะ <laughs> สมัยสาวๆ มันก็ไม่มี YouTube เจ้า <coughs> ถ้ามี YouTube ก็จะทำ YouTube ตั้งแต่สมัยสาวๆ แล้วจะได้เห็นตั้งแต่สมัยสาวๆ ใช่ไหมล่ะ สมัยสาวๆ นะแต่งตัวจ้า เป็นคนที่แต่งตัวนะ พอเริ่มมีอายุแล้วมันขี้เกียจแต่งแล้วพี่น้อง <coughs> เนี่ยไดผมก็ไดไม่นั่นหรอกไดเป็นธรรมดานี่แหละ ผมก็เริ่มยาวแล้ว กะจะไว้ยาวอะนะเพราะว่าไว้สั้น มันเลยดูไม่เข้านะไม่เข้ากันหน้าจ้ะ วันนี้ไม่มีเรื่องนินทานะวันนี้นะ <laughs> คนที่นอนใกล้ๆนะสามีนอนใกล้ๆเดี๋ยวนี้ไม่กล้าฝันแล้วจ้ะ <laughs> กลัวจะว่า <laughs> กลัวจะทำคลิปแล้วว่า ไม่กล้าฝันแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ <laughs> นอนแล้วต้องคอยระวังนะเดี๋ยวนี้ <coughs> สามีชอบฝัน ฝันไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้อะไรอะไรส่วนมากก็จะฝันเรื่องผู้หญิงนะ ฝันเรื่องผู้หญิงก็เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อนะ <laughs> เมื่อคืนก็ฝันเหมือนกันเมื่อคืน แต่ฝัน หาเลขไม่มีหรอกไม่มีเลข ฝันธรรมดา ดวงไม่บอกว่าปีนี้จะดีนะเขาบอกว่าเดือนนี้จะดีเดือนนี้เริ่มดีเดือนมกราเริ่มดีนะไปเข้าไปดูดวงนะ และเดือนกุมภาจะดีมากเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าความรวยเนี่ยความรวยจะพุ่งชนเลยเขาว่างั้น ความรวยจะพุ่งชนเขาว่างั้นนะ ห้ามก็ห้ามไม่อยู่ฉุดก็ฉุดไม่อยู่ความรวยจะพุ่งชนเขาว่างั้นนะอาการหนักไหมน่ะ <laughs> รวยแบบอาการหนักเลยอะ ดูไปเพื่อความเพลิดเพลินจ้ะพี่น้อง ดูดวงอะนะจริงๆเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูดวง แต่ก็ดูดูไปงั้นแหละดูเพื่อความบันเทิงจ้ะพี่น้อง วันนี้ไม่มีเรื่องนินทานะวันนี้นะ จะมากินกาแฟเฉยๆนะ จะมากินกาแฟทักทายพี่น้อง กำลังทำอาบน้ำไดร์ผมแล้วก็จะมาให้พี่น้องพบปะพบเจอกับตอนสภาพที่ว่าดูดีหน่อยอะไรอย่างงี้ไง <laughs> แล้วส่วนมากก็จะเห็นไม่รู้ใครต่อใครที่ออกมาใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็จะให้ดูแบบนี้จ้ะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนแบบนี้จ้ะ เป็นแบบนี้จ้ะ ที่เห็นออกมาก็หลายสไตล์หลายแนวแล้วก็จะทำหลายสไตล์หลายแนว ก็ตอนนี้ก็คิดว่าเรากำลังรอตัวกล้องอยู่จ้ะ ก็สั่งซื้อแล้วยังไม่ได้เลยจ้ะ กะว่าจะทำหลายสไตล์ออกมาแล้วจะทำแบบทำกับข้าวให้ดู อะไรอย่างเงี้ย ทำกับข้าวมั่งกินมั่งนั่งคุยเล่นมั่งอะไรเงี้ย จริงๆแล้วไม่ได้ทำแบบคลิปที่ว่าสายกินโดยเฉพาะนะ ทำไปเล่นๆทำไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง อยากจะกินอยากจะก็มันส่วนมากมันก็จะว่างก็ไอ้ช่วงที่ว่ากินนี่แหละ <laughs> ที่ว่าช่วงที่ว่าทำคลิปได้ก็ช่วงกินนะไม่งั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรพี่น้อง เนี่ยเวลาเช้ามานะ ผัวกับลูกนะไปออกไปทำงานกันหมดก็อยู่คนเดียวจ้ะทีนี้ก็อยู่คนเดียว นี่เราก็ทำงานบ้านไปแล้วถึงเวลากินเราก็ทำคลิป ถึงเวลาบางทีทำกับข้าวทำอะไรกินแล้วก็ทำให้ดูมั่งแล้วก็ถ่ายให้ดูมั่ง มันก็จะว่างมันจะพอจะว่างไอ้ช่วงแบบนี้ไอ้ช่วงตอนนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆจ้ะคนดูไม่เยอะหรอกจ้ะ คนดูน้อย คนดูน้อยคน subscribe ไม่เยอะจ้ะประมาณ35คนเอง <laughs> บอกตามตรงว่าทำมา ถ้ารวมๆตั้งแต่ครั้งแรกด้วยนะก็จะเดือนมีนาก็จะครบปีแล้วจ้ะ ก็จะครบปีแล้วคนดูไม่เยอะจ้ะแต่ว่าก็จะทำไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำก็เลยว่างอยู่ก็เลยทำจ้ะพี่น้อง <coughs> ถามว่าทำนี้ได้เงินไหมไม่ได้เงินนะจ๊ะ ทำ YouTube นี่ไม่ได้เงินนะคะ <laughs> ทำเล่นๆจ้ะไม่ได้เงินหรอกนะ เพราะว่ามี FC ถาม FC คนที่รู้จักนะเขาคนที่เข้ามาดูคนที่ช่วย Subscribe กดกระดิ่งอะ คนที่รู้จักนั่นแหละก็เข้ามาดู ก็ถามว่าได้เงินไหมก็ถามว่าทำ YouTube ได้เงินไหมก็ถาม ก็ตอบเข้าไปบอกไม่ได้เงินหรอกนะบอกฉันทำ YouTube เพราะว่าคนดูยังไม่ได้คนดูไม่เยอะ ถ้าคนดูเยอะก็ไม่รู้แล้วนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าฉันไม่มีประสบการณ์ว่าอย่างนั้น ฉันไม่รู้จะได้เงินหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเพราะว่าตอนนี้ฉันทำฉันไม่ได้เงินนะก็บอก บอกทำตอนนี้ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรนะทำฟรีๆนะบอกให้ดูทำให้ดูแบบเป็นแบบบันเทิงแบบ ทำให้ดูแบบฟรีๆแบบบันเทิงอ่ะนะว่างั้น คลิปกินมั่งคลิป พูดคุยมั่ง ทำกับข้าวมั่งอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมล่ะ บางคนนะคิดว่า ทำ YouTube ได้เงินไง <laughs> แต่ไม่ได้เงินนะจ๊ะบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เงินนะบางคนก็ ส่วนมากก็จะมี เพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องเขาก็จะถามมานะ ก็ถามมาได้เงินหรือเปล่าก็ถามมานะ จะไปได้อะไรล่ะไม่ได้นะไม่ได้เงินจ้า เดี๋ยวจะเก็บไว้กินตอนนี้กำลังซักผ้าอยู่จ้ากำลังซักผ้าอยู่ว่าเดี๋ยวว่าจะไปจัดการ ทำในครัวแล้วมาเช้านี้ตื่นแต่เช้าทำในครัวทำอะไรแล้วอาบน้ำอาบท่า ทำในครัวให้สะอาดแล้วก็ซักผ้าเดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรทำมั่ง จะไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วจ้าแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า